ฮะเขารับสมัครประธานนักเรียนกันแล้วเหรอเนี่ย ฉันไม่พลาดแน่ ปีการศึกษาเนี้ยต้องมีประธานนักเรียนที่ชื่อว่ามิลกี้ ฉันจะทำทุกวิถีทางให้ได้ตำแหน่งประธานนักเรียนมา ไม่ว่าจะด้วยวิธีอะไรก็ตาม ถ้าอย่างนั้นเรารีบเตรียมเอกสารไปสมัครประธานนักเรียนดีกว่า ตอนนี้ฉันเป็นผู้ลงสมัครประธานนักเรียนแล้ว อันดับแรกเราต้องรู้ว่ามีใครสมัครลงประธานนักเรียนบ้าง เราจะได้กำจัดคู่แข่ง ฉันไปสืบมาแล้ว ผู้ลงสมัครประธานนักเรียนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่ละคนมีแต่คนเก่งๆ มีความสามารถพิเศษเยอะแยะกันทั้งนั้นเลย แล้วฉันจะเอาอะไรไปสู้เลยเนี่ย ฉันเป็นคนที่เรียนไม่เก่ง แถมยังไม่ใช่เด็กกิจกรรมอีกด้วย จะทำยังไงดีนะ ในเมื่อเราเอาความสามารถสู้ไม่ได้ เราก็ต้องใช้เงินนี่แหละสู้ ดีนะที่บ้านเรารวย โหดูคนที่สมัครประธานนักเรียนสิ มีแต่คนตัวท็อปๆของโรงเรียนทั้งนั้นเลย นั่นน่ะสิ แล้วเธอล่ะมีตัวเลือกในใจหรือยัง ไม่บอกหรอก เฮ้ยบอกหน่อยนะ เฮ้ย นั่นพี่เก่งที่ลงสมัครประธานนักเรียนนี่ จริงด้วย หล่อมากเลยอะพี่เก่ง สวัสดีครับ อุ๊ย พี่เก่ง ถ้าไม่รู้จะเลือกใครเป็นประธานนักเรียน เลือกพี่ได้นะครับ เลือกแน่นอนค่ะ <laughs> หนูก็เลือกด้วยค่ะ หืม บ้าผู้ชายกันจริงๆเลยผู้หญิงพวกเนี้ย ตอนเนี้ยเหมือนคะแนนความนิยมของเก่งมาแรงมากๆเลยอะด้วยความที่เขาเป็นหนุ่มหน้าตาดี เรียนก็เก่ง เล่นดนตรีก็เพราะ เราสู้มันไม่ได้แน่เลย ผู้หญิงรุ่นพี่รุ่นน้องรุ่นเดียวกันต่างกรี๊ดกร๊าดมันหมด เราสู้มันไม่ได้แน่ๆ นี่ก็ใกล้จะถึงวันเลือกตั้งแล้ว เราต้องรีบหาทางกำจัดมันให้ทัน มาแล้วเหรอเก่ง เธออยากเจอเรามีธุระอะไรหรือเปล่า ในบรรดาคนที่สมัครประธานนักเรียนเนี่ย ดูเหมือนเธอจะได้คะแนนความนิยมเกินหน้าเกินตาคนอื่นเลยนะ ก็ไม่ขนาดนั้นหรอก มันขนาดนั้นแหละ เธอรู้ไหมว่าฉันใฝ่ฝันอยากเป็นประธานนักเรียนมาตลอด ฉันก็อยากเป็นประธานนักเรียนเหมือนกัน เธอช่วยถอนตัวออกจากการลงสมัครประธานนักเรียนได้ไหม ฮะ เธอพูดอะไรเนี่ย ล้อกันเล่นหรือเปล่า ฉันพูดความจริง เธอถอนตัวเถอะ ไม่ ฉันไม่ถอนตัวจากการลงสมัครครั้งนี้เด็ดขาด ฉันเพิ่งรู้มานะว่าพ่อของพวกเราอ่ะเป็นเพื่อนกัน และพ่อของเธอก็ติดหนี้พ่อของฉันตั้งเยอะ และยังไม่มีทีท่าว่าจะใช้คืน ด้วยความที่พ่อฉันเห็นพ่อเธอเป็นเพื่อน เขาก็เลยไม่คิดจะทวงเงิน เธอลองคิดดูสิ ถ้าฉันไปบอกพ่อให้ทวงเงินที่พ่อเธอยืมไป มันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเลือกสมัครประธานนักเรียน เธอถึงกับต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ ใช่ ฉันจะทำทุกอย่างให้ได้เป็นประธานนักเรียน ว่าไง เธอยังจะฝืนสมัครประธานนักเรียนอยู่ไหม ลองคิดดูดีๆสิ ถ้าจะเป็นศัตรูกับฉันนะระวังพ่อของเธอลำบากนะ ก็ได้ ฉันจะถอนตัวจากการสมัคร เฮ้ยเซ็งเลยอะทำไมพี่เก่งต้องถอนตัวจากผู้สมัครประธานนักเรียนด้วย พี่เก่งนะพี่เก่ง เกือบได้เป็นประธานนักเรียนอยู่แล้วเชียวนั่นน่ะสิ นักเรียนเกินครึ่งมีแต่คนชอบเขานะ ทำไมถึงตัดสินใจแบบนี้ก็ไม่รู้ น่าเสียดายจริงๆ ฉันกำจัดนายเก่งไปได้แล้ว ตอนนี้เหลือผู้สมัครประธานนักเรียนอยู่แปดคน และแต่ละคนคะแนนความนิยมก็ใกล้เคียงกัน ฉันจะทำยังไงดีนะ ให้คนอื่นเลือกฉัน คิดออกแล้ว ฉันต้องใช้เงินนี่แหละแก้ปัญหา ดีนะที่บ้านฉันรวย ฉันจะเอาเงินฟาดหัวพวกมันให้หมด พวกมันจะได้เลือกฉันเป็นประธานนักเรียน เลิกเรียนแล้วอ่ะ เราจะไปหาอะไรกินกันดี ฉันอยากกินอาหารญี่ปุ่นจังเลยอ่ะ ฉันก็อยากแต่เงินเราสองคนตอนเนี้ย กินได้แค่มาม่าในเซเว่นนะ นั่นสิ ฉันช่วยพวกเธอได้นะ จะช่วยยังไงหรอ แค่เลือกฉันเป็นประธานนักเรียน ฉันก็จะเอาเงินให้เธอคนละห้าร้อยโหห้าร้อยเลยเหรอ น่าสนน่ะ ถ้าอย่างนั้น เอา ฉันก็เอา ฉันโอนเงินให้พวกเธอเรียบร้อยแล้วนะ ฉันอัดคลิปเธอไว้แล้ว ฉันจะเอาคลิปนี้ไปฟ้องครู ว่าเธอซื้อสิทธิ์ขายเสียง คราวนี้เธอต้องโดนตัดสิทธิ์จากผู้สมัครประธานนักเรียนเหมือนฉันแน่ สวัสดีค่ะครู ครูเรียกหนูมาทำไมเหรอคะ ดูคลิปเธอสิ ฮะ ครูมีคลิปแบบนี้ได้ยังไง ใครเป็นคนถ่ายเนี่ย ใครถ่ายก็ไม่สำคัญ แต่ตอนนี้เธอไม่มีสิทธิ์ลงสมัครประธานนักเรียนแล้ว ไม่นะคะครู ความฝันหนูคือการเป็นประธานนักเรียนนะคะ เธอควรเปิดโอกาสให้ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในการเลือกประธานนักเรียนสิ ไม่ใช่เอาเงินมาฟาดหัวด้วยการซื้อสิทธิ์ขายเสียงแบบนี้ โรงเรียนเป็นจุดเริ่มต้นเล็ก ๆ ของการอยู่ร่วมกัน เธอลองคิดดูสิ เธอเป็นนักเรียนยังขนาดนี้ ถ้าวันหนึ่งเธอเติบโตขึ้น ต้องไปทำหน้าที่บริหารประเทศ แล้วมันจะเป็นยังไง ประเทศมันจะเน่าเฟะขนาดไหนถ้ามีคนอย่างเธอ ยังไงซะครูก็ต้องตัดสิทธิ์เธอ เพื่อไม่ให้คนอื่นเอาเป็นแบบอย่าง <laughs> ไม่น่าอะไรฉัน